วันนี้นะครับผมมากับโน้ตบุ๊กตัวยอดฮิตสำหรับสายทำงานในหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้คือ Acer Swift สาม นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าว่าถึง Acer Swift เองเนี่ย มันเป็นโน้ตบุ๊กที่มีรายละเอียดเยอะมากนะครับ สเปคเนี่ยมีหลากหลาย ราคาให้เลือกเนี่ยมีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่กลุ่มราคาคุ้มค่าไปจนถึงระดับพรีเมียมเลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเอามาวันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าค่อนบนละกันนะครับ ด้วยราคาประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ไม่ใช่ราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมองความเป็น Intel EVO ของตัวนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นของ Intel EVO ที่ราคาประหยัดเช่นเดียวกัน ก่อนจะดูตัวเครื่องกันเนี่ยต้องมาอธิบายกันหน่อยนะครับว่าทำไมเวลาโน้ตบุ๊กมี Intel EVO Sticker บนตัวเครื่องแล้วเนี่ยราคามันถึงโดดขึ้นไปดูแพงเหลือเกินนะครับ จริงๆแล้ว Intel EVO นี้ไม่ใช่เรื่องของสเปคนะครับแต่เป็น Certification ที่ทาง Intel เขามอบให้กับโน้ตบุ๊กรุ่นนั้นๆว่าถ้าจะได้สติกเกอร์ไปแล้วเนี่ยมันต้องผ่านมาตรฐานอะไรบางอย่างนะครับ มาตรฐานเหล่านี้คืออะไรนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นมาตรฐานที่เขาทดสอบมาว่าจะทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นใช้งานได้ดีจริงนั่นเอง ก็อย่างแรกนะครับ เรื่องประสิทธิภาพนะครับ ซี พี ยู ต้องเป็น Intel Gen สิบเอ็ด นะ ตัวใหม่ ไอ ห้า ไอ เจ็ด เท่านั้นนะครับ ไอ สาม ไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ต้องใช้งานทั่วไปได้ เก้า ชั่วโมงบวกๆนะฮะหรือว่าดูวิดีโอประมาณ สิบห้า ชั่วโมงใกล้เคียงนะครับ ต่อมาการเปิดเครื่องนะครับต้องทำได้เร็วเหมือนแท็บเล็ตเนี่ยดูนะเนี่ยตอนนี้เครื่องติดอยู่ปกติใช่ไหมพับฝาลงไปรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปิดมันขึ้นมานะเหมือนการ unlock เครื่องเนี่ยเปิดชึบแล้วก็กด enter ต้องเข้าได้ภายใน หนึ่ง วินาที ซึ่งตัวนี้มันก็ทำได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ต้องให้มาครบ Thunderbolt สี่ อะไรอย่างเงี้ยมีมาให้ชาร์จผ่าน ยู เอส บี-C ได้นะครับ Wi-Fi ต้องเป็น Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็คุณภาพตัวจอคุณภาพ Touchpad อะไรต่างๆเนี่ย Intel เขาทำการ Certify ให้มาแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณเห็นไอ้สติ๊กเกอร์ Intel EVO เนี่ยก็เหมาไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องระดับบนๆแน่นอน แต่ว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันมีเด็ดกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเครื่อง Intel EVO จริงเนี่ยแต่ละเครื่องมันก็ไม่ได้เหมือนกันเป็นแค่มาตรฐานเฉยๆนะครับ วันนี้เรามาเจาะกับ Acer Swift สาม ตัวนี้จะดีกว่านะครับ รหัสของเขาเนี่ยก็คือ เอส เอฟ สาม หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เอส เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า นะครับ มันจะมีรุ่นที่เป็น Core ไอ เจ็ด ด้วยราคาจะสูงกว่านี้นะฮะ อย่างแรกเรื่องสีนะครับ สีตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับที่เรียกว่า Gradient Electric Blue นะครับ Gradient คืออะไรก็คือพวกการไล่สี อันนี้ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่ามันไล่สีเนี่ยดูเป็นสีฟ้าดูสวยงามนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ยกไปไหนเนี่ยไม่ว่าคุณจะมองว่าสวยหรือไม่สวยอันนี้เป็นรสนิยมของแต่ละคนนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าคุณไปวางทุกคนต้องมองอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันแตกต่างกับเครื่องอื่นๆมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นจุดสนใจในการไปทำงานเนี่ยคุณเอาโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปวางแน่นอนทุกคนจะต้องมองนะครับเพราะเขาอาจจะคิดว่านี่มันเป็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันเป็น texture ที่เป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกับโน้ตบุ๊ก Swift สาม ตัวอื่นนะครับ แต่ว่า สีเนี่ยมันไล่มาอย่างสวยงามนะครับ คุณลองมาดูใกล้ๆก็จะเห็นว่างานมันก็ละเอียดพอสมควรนะ ไม่มีส่วนไหนที่เหมือนสติ๊กเกอร์เลย เพราะว่าจริงๆแล้วสีมันอยู่ในเนื้ออลูมิเนียมเลยครับ แล้ว texture ของตัวเขาเนี่ยผมมองว่ามันดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะมือมีเหงื่อหรือว่ามือแห้งนะ คุณหิ้วยังไงมันก็ไม่หลุดง่ายๆนะครับ เพราะว่า matte finish texture ที่ออกด้านๆของเขาเนี่ยมันเข้ามือเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้ามือคุณสกปรกมากเนี่ยมันก็จะทำให้มีคราบรอยนิ้วมือได้พอสมควรนะครับ แต่ตรงบริเวณสีฟ้าเนี่ยต่อให้มีรอยนิ้วมือมันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เนาะ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถพกได้ทั้งวันไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่ของมันเนี่ยก็อึดพอตัวด้วย คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องพกสายชาร์จเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าจะพกสายชาร์จ คุณพกแค่ที่ชาร์จ ยู เอส บี Type C ก็ได้ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะว่าให้ดูต่อไป ต่อมาเราดูด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าจอตัวนี้มันเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ตามชื่อรุ่น เอส เอฟ สามหนึ่งสี่ ก็คือขนาดจอเนี่ยจะเป็น สิบสี่ นิ้วนะฮะ แล้วก็ texture ด้านข้างของจอเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกที่ด้านๆหน่อยนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยพรีเมียมนะตรงนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็น texture ที่ดีนะ เพราะว่ามันเป็น layer อีกอันหนึ่งยื่นขึ้นมาจากตัวจอทำให้เวลาคุณไปจับอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ทำให้คราบนิ้วมือของคุณรอยนิ้วมือเนี่ยไปโดนตัวหน้าจอแบบโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันจะโดนตรง texture นี้ดีนะฮะ แล้วก็รอบๆเนี่ยมันจะมีอย่างที่เห็นนะครับ เป็นลายโครเมียมเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มเป็น finishing ให้มันสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับ กรอบจอก็ตามยุคสมัยนะครับ เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะบางอยู่แล้ว คุณภาพของตัวจอเองนะครับ ตรงนี้ตามสเปคนะ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหมายความว่าคุณสามารถเอาไปตัดต่อรูปภาพเล็กๆน้อยๆอะไรได้ด้วยนะครับ ที่มันเป็นมาตรฐานขอบเขต สี เอส อาร์ จี บี นะครับ สีไม่เพี้ยนนะฮะ จากที่ลองดูแล้ว แต่ก็แน่นอนนะครับ ไม่ได้รองรับพวกขอบเขตระดับ professional อะไรแต่อย่างใด เน้นว่าคนทั่วๆไปใช้งานได้จะดีกว่านะครับ เรื่องความสว่างเป็นยังไงตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในกล้องเนี่ย ต่อให้เจอไฟสตูโถมแรงๆมันก็ยังไหวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณออกไปเล่นในร้านกาแฟที่เป็นแบบกึ่งๆ outdoor หน่อยก็ยังพอไหวนะครับ ยกเว้นว่าแสงตกกระทบมันจริงๆ อาจจะไม่ไหว เรื่อง resolution มาตรฐานของยุคนี้นะครับ ก็คือ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ กับ panel ที่เป็น ไอ พี เอส นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมองด้านไหนก็ สีออกมามันก็ไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใดครับ ว่ากันในเรื่องจอเนี่ยบานพับของจอเนี่ยมันง้างได้ประมาณเท่านี้นะครับ และการเปิดมือเดียวทำได้ไหมก็ถือว่าทำได้แต่ว่าตัวเครื่องจะมียกอยู่เล็กน้อยนะครับ ง้างได้เท่านี้เอาจริงๆนะมันก็ตามมาตรฐานโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนาะแต่ว่าด้วยความที่ราคาของเขามันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กราคาประหยัดอะผมอยากเห็นว่ามันกางได้สุดมากกว่านะครับ บางคนมองว่าจำเป็นแต่สำหรับผมเนี่ยจำเป็นมากเลยนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเบาๆอย่างเงี้ยเรามักจะนั่งเล่นกันบนโซฟาบ่อยๆ แล้วบางทีก็จะมีบางท่าที่เราแบบยกขึ้นมาชันเข่าเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามันกางได้มากกว่านี้มันจะแบบได้ ergonomic ที่ดีกว่านี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันกางได้มากกว่านี้มันก็จะป้องกันบานพับหักด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเรื่องความทนทานของบานพับเป็นยังไง เพราะว่าเอาจริงผมก็เอามาใช้แค่แบบแป๊บหนึ่งอะเนาะ ถ้าใครเคยใช้ตระกูลนี้แล้วช่วยคอมเมนต์มาทีนะครับว่าดีไหม ส่วนลงมาด้านล่างตัวจอนะครับก็จะเห็นว่าด้านข้างบานพับเนี่ยฝั่งขวานะครับเมื่อคุณมองเข้ามาทางนี้คุณก็จะเห็นว่ามันมีช่องระบายความร้อนอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นการปล่อยลมร้อนออกมาจากที่มันดูดเข้าด้านล่างตัวเครื่อง และก็ระบายความร้อนให้กับตัว ซี พี ยู นะครับแต่ไม่ต้องกลัวว่ามันทำลายแผงจอหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้สเปคภายในไม่ใช่ gaming นะครับ ซี พี ยู แล้วการ์ดจอ on ซี พี ยู ของเขาเนี่ยไม่ร้อน สีบริเวณตัวเครื่องรอบๆคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็ออกสีเงินเงินอาจจะมีแบบทองแซมเล็กๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เป็น texture ที่สวยงามดูอยู่ในพวกโน้ตบุ๊กพรีเมียมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับโดยรวมแล้วนะครับ texture ตรงนี้เวลาโดนมือโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบโดนไฟดูดอะไรนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นโลหะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่โลหะก็ได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนมีอะไรเคลือบๆอยู่เล็กน้อยนะครับรอยนิ้วมือเป็นยังไงเนี่ยก็ไม่ได้มีขึ้นง่ายๆนะจากที่ผมจับเนี่ยมือผมมีเหงื่อเยอะเลยนะถูยังไงก็ไม่มีรอยนิ้วมือขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรักษาความสะอาดง่ายนะฮะบริเวณคีย์บอร์ดนะครับโทนสีก็เป็นโทนสีเดียวกันนะครับซึ่งมันก็ดู sleek ดีนะครับแต่ว่ามันจะมีประเด็นอย่างหนึ่งเมื่อคุณเปิดไฟ แอล อี ดี backlit ของเขาแล้วเนี่ยซึ่ง แอล อี ดี backlit เนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับและถ้าแสงรอบข้างของห้องเนี่ยมันสว่างกว่า แอล อี ดี backlit ของคุณนะครับคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฟอนต์มันมองยากจัง เพราะแน่นอนนะครับว่าโทนอะไรต่างๆ มันกลืนไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณใช้ที่สว่างเนี่ยคุณควรจะปิดไอตัวไฟของคีย์บอร์ดนี้ซะนะครับแล้วมันจะดูง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับยังไงก็ตามไอไฟนี้มันก็ใช้งานเน้นในที่มืดกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะต้องมาเปิดปิดในที่สว่างเท่านั้นเองนะครับและคุณภาพของการลอดของแสงเป็นยังไงนะครับถือว่าลอดครบทุกอันนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ layout ของคีย์บอร์ดเองนะครับก็ตามมาตรฐานของ Acer นะครับก็คือปุ่มไอตัวตัวหนอนเปลี่ยนภาษาเนี่ยขนาดจะเล็กกว่าปกติสักเล็กน้อยนะครับแล้วแต่นะบางคนถนัดแล้วก็มีปัญหานะครับแต่ว่าใช้แรกๆก็อาจจะมีกดพลาดบ้าง หรือถ้าคุณใช้ alternate shift ในการเปลี่ยนภาษาเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปสนใจเขาเท่าไหร่นะครับอื่นๆนะครับลูกศรก็จะเห็นว่าแรกๆก็จะผิดบ้างเช่นเดียวกัน เพราะว่าปุ่มถึงแม้ว่ามันจะเป็นขนาดเดียวกันหมดเนี่ยแต่ว่า page up page down มันมาอยู่กับบริเวณลูกศรข้างด้วย ก็อาจจะกดไปโดนมันบ้างนะครับปุ่ม power อยู่บริเวณด้านบนตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเราพลาดกดไปโดนเนี่ย ใจจริงอยากจะกด backspace หรือว่า delete ใช่ไหมแต่ว่าเผลอไปลั่นโดนไอ้ปุ่ม power นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เครื่องดับอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องไปทำการ disable ปุ่ม power ซะ ทางออกที่ดีนะผมมองว่า Acer เนี่ยเขาน่าจะออกแบบปุ่ม power ให้แยกออกมาอยู่ด้านบน หรือว่าอาจจะเปิดเครื่องโดยไม่ต้องใช้ปุ่ม power ก็ได้ หรือว่าอาจจะปุ่ม power ย้ายมาด้านข้างก็ได้นะครับโน้ตบุ๊กราคาประมาณนี้ไม่ควรจะมีข้อติเล็กน้อยๆแบบนี้นะ ส่วน feeling ของคีย์บอร์ดเนี่ยตัวนี้จูนมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าการกดเนี่ยไม่ได้ลึกหรือว่าไม่ได้ตื้นเกินไปและ tactile response หรือว่าการดีดกลับเนี่ยมันมีนะครับทำให้คุณพิมพ์งานยาวๆ ก็ยังพิมพ์มันนะครับ การลงน้ำหนักแรงเป็นยังไง ก็ไม่ได้เมื่อยนะ เพราะว่าถ้าคุณกระแทกจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนด้านล่างมันจะมี cushion หรือว่าตัวทำให้มัน soft soft ลงหน่อย เพราะฉะนั้นนิ้วคุณจะไม่เจ็บ แต่ถ้าคุณนิ้วแบบพิมพ์เบาๆ อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ โดยรวมผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับ พิมพ์กันยาวๆ ผ่านเลย แล้วก็ trackpad ต่อมานะครับ ก็ขนาดเนี่ยผมว่าเป็นขนาดที่กลางๆแล้วกันนะครับ ความแม่นยำก็โอเคนะ เพราะว่าในเรื่องของการลากไปลากมาเนี่ยด้วยนิ้วทั้งมีเหงื่อหรือว่านิ้วแห้งเนี่ยมันใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ไม่มีการหลอนแต่อย่างใดนะครับ และการกดเนี่ยกดได้สูงสุดถึงด้านบนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาใช้ชี้ลากโป้งกดแต่อย่างใด ใช้ชี้อันเดียวกดได้เลยนะครับ และความแม่นยำก็เป็น Windows Precision Trackpad ด้วยตาม driver ของเขานะครับ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งเรื่องคีย์บอร์ดแล้วก็ trackpad เนี่ยเป็นรสนิยมของแต่ละคนนะครับ ดูรีวิวไปคุณไม่เข้าใจแน่นอนนะครับ ก่อนจะไปซื้อควรจะไปกดหน้าร้านนะครับ ยกเว้นว่าคุณไม่ซีเรียสว่า สอง อย่างนี้มันต้องมี feeling ที่ดีหรือไม่ดี อันนั้นคุณก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะฮะ ถัดมาตรงนี้จะเห็นว่ามี fingerprint scanner นะครับ ก็เป็นการล็อกอินด้วยการปาดลายนิ้วมือเข้าไป ไม่ต้องมาคอยพิมพ์ password แล้ว ซึ่งจะเป็นการลิงก์กับตัว Windows Hello นั่นแหละ พอด้านข้างครับ มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ให้ตินะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาว่าเรื่องดีกันก่อนนะครับ พอร์ตที่มีนี้คือ Thunderbolt สี่ นะครับ Thunderbolt สี่ นี่เป็นพอร์ต utility มาก มันสามารถใช้งานทุกอย่างครับ ด้วยความเร็วสูงมันคุณจะซื้อ เอส เอส ดี ความเร็วสูง ซื้อ docking ระดับเทพที่ไว้ต่อ accessory อื่นๆเนี่ยก็ทำได้ หรือว่าจะชาร์จผ่านช่องนี้ด้วย ยู เอส บี Power Delivery ก็ได้นะฮะ เอาการ์ดจอแยกภายนอกมาเสียบก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ และต่อมาเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ กับช่อง ยู เอส บี Type A นะครับ ตรงนี้เป็น Super Speed เนาะ ซึ่งการรองรับไอ้โลโก้ตรงนี้จะเห็นว่าคุณสามารถใช้งานเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ เวลาเครื่องดับคุณเอามือถือมาชาร์จกับช่องนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่จะมีช่องนี้ผมข้ามไปนะครับ คือช่องนี้นะครับ ช่อง ดี ซี in อันเนี้ยทำไมผมถึงข้ามนะครับ จริงๆแล้วผมมองว่าเขาไม่ควรให้มาด้วยซ้ำนะครับ เพราะอะไรจำได้ไหมผมบอกว่าไอช่อง ยู เอส บี Type C นี้มันสามารถชาร์จด้วย Power Delivery ได้นะครับ แต่ว่า Acer เนี่ยเขาเลือกที่จะให้ไอช่อง ดี ซี in ธรรมดามา และก็ยังให้อะแดปเตอร์ที่เป็น ดี ซี in ธรรมดามานะครับ ทั้งๆที่คุณชาร์จ Type C ได้ทำไมคุณไม่ให้ที่ชาร์จ Type C มานะครับ เดี๋ยวนี้ยุคนี้ไม่ควรจะใช้ช่อง ดี ซี in ในการชาร์จแล้วนะครับ ยิ่งกับโน้ตบุ๊กกลุ่มราคาแบบนี้แล้วด้วยเนี่ย สาเหตุอะไรทำไมผมถึงดูบ่นเยอะจังเลยกับไอ้ช่องเนี้ยเขาก็ใช้กันมาเป็น สิบ ปีแล้วไหม ใช่ครับมันเป็น สิบ ปีไง ตอนนี้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ใช้ ยู เอส บี Type C จะดีกว่า เพราะคุณลองคิดดูนะครับ Type C เนี่ยมันชาร์จอะไรได้บ้างนะครับ ชาร์จมือถือ ชาร์จแท็บเล็ต ชาร์จ gadget อื่นๆ จากหูฟังยันที่โกนหนวด คือที่ชาร์จอันเดียวมันใช้ได้ไงครับ แทนที่เขาจะให้ที่ชาร์จแบบนั้นมาและตัดไอ้ช่องนี้ออกไปเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีกว่าไหม ส่วนขวามือนะครับมี Kensington Lock นะฮะ ไฟสถานะตัว power กับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ช่อง Type A ยู เอส บี Super Speed อีกช่องหนึ่งแล้วก็ช่อง สามจุดห้า Combo หูฟังไมโครโฟนฮะ ด้านล่างตัวเครื่องนะครับก็ดูดีวัสดุคล้ายๆกับด้านบนนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียว แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าพรีเมียมอยู่นะครับลำโพงตัวนี้อยู่ไหน อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาวางบนโต๊ะไม่มีปัญหา แต่ถ้าวางบนผ้าปูที่นอนเนี่ยแน่นอนว่าโดนปิดนะครับ วางบนโซฟาก็ไม่แน่จะโดนปิด วางบนตักก็ ถ้าตักคุณอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้โดนปิดนะ ลองเล็งๆกันดูแล้วกัน แต่ผมมองว่าคุณภาพเสียงนี้ไม่ดีนะครับ คือโน้ตบุ๊กราคา สองหมื่น กลางๆเนี่ย เสียงควรจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าเสียงตัวนี้มันไม่ได้ดีกว่าพวกโน้ตบุ๊กราคาระดับเริ่มต้นเลย หลักๆแล้วเรื่องเบสเนี่ยไม่มีนะครับ เรื่องเสียงแหลมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียงกลางก็ไม่ค่อยดีนะครับ ความดังโอเคนะ แล้วก็การแยกชิ้นส่วนก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วผมมองว่ายังไม่ค่อยเหมาะสมกับราคานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเห็นพื้นที่ตรงนี้ไหม เอาไว้ทำอะไรครับ ทำไมไม่เอาลำโพงวางตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมไม่เข้าใจเลยนะ โน้ตบุ๊กหลายๆยี่ห้อนะครับ ที่มีพื้นที่ตรงนี้กลับเอาลำโพงไปวางข้างล่าง ไม่รู้เป็นเรื่องต้นทุนหรือว่าอะไร แต่ว่าเป็นข้อติที่ผมมองว่าโน้ตบุ๊กในอนาคต หรือว่าโน้ตบุ๊กที่แบบราคา สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ย มันควรจะมีลำโพงตรงนี้ได้แล้ว เรื่องสเปคนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ว่าเป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ รหัสจริงๆคือ หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะครับ สี่ Core แปด Thread นะครับ ความเร็วสูงสุดประมาณ สี่พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ขึ้นอยู่กับโหลดที่คุณใช้งานณขนาดนั้นนะครับ ส่วน Memory ที่ให้มาเนี่ยก็เป็น แปด กิกะไบต์ นะครับ โดยรวมแล้วถ้าคุณใช้งานทั่วไป ผมมองว่าเพียงพอนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ออกแบบมาสำหรับการเล่นเน็ตทำงานเล็กๆน้อยๆ หรือว่างานตัดต่อวิดีโอที่มันไม่ใช่สเกลใหญ่มากเนี่ย แรม แปด ผมมองว่ายังไหวนะครับ แต่ถ้าคุณไปแบบจะไปทำงานหนักๆ คุณก็คงไม่ได้มองโน้ตบุ๊กระดับ segment นี้อยู่แล้วถูกไหม ควรจะไปมองพวก gaming โน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรต่างๆที่มีระบบระบายความร้อนดีกว่านี้ฮะ ต่อมาในเรื่องกราฟิกนะครับ ก็จะเป็น Intel Iris Xe นะครับ Intel EVO ของโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาบังคับว่าการ์ดจอชิปกราฟิกต้องเป็น Iris Xe เท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Iris Xe เนี่ยมันยังเป็นกราฟิก on ซี พี ยู อยู่ แต่ว่าประสิทธิภาพจะมีการอัปเกรดขึ้นมาจากตัว Intel ยู เอช ดี อยู่พอสมควรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันถึงขั้นเล่นเกมได้ไหมนะครับ เล่นได้นะครับ แต่เป็นเกมที่เป็นแบบอาจจะไม่ใช่ เอ เอ Title ปรับสุด ถ้าไม่เน้นว่าปรับสุดมาก หรือเป็นเกมที่มันเก่าๆหน่อยเนี่ยตัวนี้เล่นได้สบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ และข้อดีของ Iris Xe เลยก็คือมันจะมี Quick Sync ด้วยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณใช้ซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมโปรแกรมตัดต่อบางอันที่รองรับเนี่ยมันก็จะทำงานได้ดีนะครับ ดูวิดีโอ โฟร์ เค แปด เค เนี่ยมันก็จะมีการ encode decode อะไรออกมาที่ไม่ทำให้ตัว ซี พี ยู นั้นมีโหลดมาก และที่สำคัญมันไม่กินแบตเหมือนการ์ดจอแยกครับ ก็ลองมาชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันนะครับ Iris Xe นี้ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการ์ดจอแยกที่มันไม่ได้แรงจริงๆนะ ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมจริงคุณอาจจะต้องไปมองการ์ดจอแยกที่เป็นแบบพวก อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรอย่างนั้นเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ segment ของโน้ตบุ๊กแบบนี้นะครับ โน้ตบุ๊กแบบนี้ Iris Xe เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าแบตมันก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ และประสิทธิภาพของ Iris Xe ก็ถือว่าเป็น on ซี พี ยู ที่น่าประทับใจเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นเรื่องของ storage หรือว่าความจุภายในนะครับ ตัวนี้น่าจะ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะ ซึ่ง format แล้วเหลือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ โดยรวมก็เยอะนะครับ แต่ว่าที่น่าตกใจจริงๆ คือค่า read นะครับ เกือบ ห้าพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ แรงสุดตารางนะครับ โน้ตบุ๊กที่มันเป็นแบบ segment ประมาณนี้ตัวนี้ top top แล้วนะครับ ค่า write อาจจะยังไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยการใช้งานทั่วไปกับ segment ของโน้ตบุ๊กตัวนี้ไอเนี่ยมันเกินตัวไปเยอะเลย ส่วนคนทำงานเอกสารและอยากใช้ Microsoft Office เนี่ยตัวนี้มันก็มีติดเครื่องให้มาเลยนะครับ เป็นเวอร์ชัน Home and Student สองพันสิบเก้า ลิขสิทธิ์ถาวรนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมแต่อย่างใด เทียบกับราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน แล้วเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็น Intel EVO ที่ราคาไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้ Intel EVO จริงๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับทั้งเรื่องแบตเตอรี่เรื่องประสบการณ์ใช้งานในความแรงของเขาเนี่ยมันใช้งานที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Intel เขา Certify ให้มาแล้ว Connectivity ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Wired หรือว่า Wireless นะครับ มันก็ดีทั้งคู่ไอ้ Wired แบบเสียบสายเนี่ยมี Thunderbolt สี่ Wireless ก็มี Wi-Fi หก ตัวใหม่ให้มาด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะครับ พอมี Microsoft Office Home and Student มาด้วยแล้วเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ก็ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนทำงานนะครับ ส่วนงานประกอบอะไรต่างๆ ก็ตามสไตล์ของ Acer Swift นะครับ มันก็บางเบานะครับ งานประกอบดูพรีเมียมนะครับ แต่ก็จะมีบางจุดที่แบบดูบอบบางบ้าง อย่างเช่นการบิดจออย่างนี้ แต่ก็คงไม่มีใครมาคอยทำอย่างนี้บ่อยๆอยู่แล้ว ถูกไหม เอาเป็นว่าถ้าคุณมีงบประมาณแบบ สองหมื่น กลางๆ แล้วอยากได้โน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งเน้นใช้งานยาวๆเนี่ย คุณก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจเลย